ก็สวัสดียามเย็นทุกๆท่านนะครับ ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็ก สจ๊วด <laughs> ยกหัวเป็นไรอ่ะ ดำล้นทับหัวนะ โอ้ <coughs> สัมภาษณ์ก่อน เขาไปตรวจนั่นให้เรายังอ่ะ
ตัวอะไร
ไอ้อะไรนะโคกน้องนา
ไม่รู้น่าจะไปแล้ววะ
โคกน้องสะ นาไม่มีนะ <laughs> อย่าสตาร์ทเด้ออย่าใส่เกียร์หนีบอีก
เอาหัวลงก่อนนะสตาร์ท
เอาหัวลงก่อนวะ ตั้งไปเยอะไหมเมื่อกี้ สตาร์ทเลยปะ ฮะ อะไรนะ
เหยียบผ่อนเหยียบผ่อนเลย อย่างนี้นะ
ดับเลยปะ
เอาเลยเอาดำลงเลย
เปิดแป๊บเดียวก็เย็นแล้วเอ๋ ต้องให้เขาเช็คอันนั้นใหม่ อะไรนะ ไอ้กระปุก
เป็นกระปุกอะ
คันนี้จอดนี่ป่ะ
ก็ไม่เกี่ยวกับปั๊มก็ไม่เกี่ยวกับปั๊มพวงอะไรเลย
นี่คันนี้จอดนี่ป่ะ ไม่เอาเข้าไปเสียบที่เดิมป่ะ
ไม่เองเข้าไปก่อนนะ
นี่พี่ก็เข้าไปทางนู้นไง
เข้าไปจอดไหม
จอดไป
ปิดมือ
ได้อยู่ขับเข้ามาตรงนี้ บรรยากาศในโกดัง ไม่รั่วแล้วป่ะ เงียบกริบเลยป่ะ เปลี่ยนซีนใหม่ ต้องรอดูก่อนทำงานป่ะ แต่มันเปลี่ยนซีนแล้วไงมันก็ดี บรรยากาศ เดี๋ยวให้เต๋าเอา บิ๊กฟูด โอ้
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสายเครื่องเลย
ไหน แกจะยกเปลี่ยนป่ะ ถ้ามันนอกก็มีแต่เปลี่ยนนะ อันนี้เครื่อง อะไร เครื่อง6 สูบมั้ยนี่ เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวเปื้อนอีกขี้เกียจล้างอ่ะ
ไม่รีบหักพวงมาลัยได้แต่มันไม่ค้าง
<laughs> นู่นทางนู้น ทางนู้น เออทางนี้ก็ได้ <laughs> นู่นไก่พวงมาลัยเหรอ <laughs> พวงมาลัยหักยากเหรอ <coughs> เร่งมันดักเกียร์เนาะ <laughs> อันนี้เขาเรียก power ป่ะ แต่ก่อนมันเป็น power ไม่ใช่นี่
เอาถอดเกียร์โฟวิน
ฮะ
เราติดเครื่องแล้วถอดเกียร์โฟวิน ตัวเล็กอ่ะ ถอดแล้วก็ใส่เกียร์ ถอดเอาถอดยังไงเรา
ทอดยังไงอ่ะ เออต้องให้คนขับประจำ
มันมีซอกลองเข้าไป
ไม่ใช่แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเดียวป่ะ
เลื่อนเป็นว่างเลย มันก็โล่งแล้วนี่หว่า มันก็ว่างแล้วก็นั่นแหละเลื่อนไปว่างแล้ว หมุนไหมล่ะ หมุน ก็หมุนตามล้อมันไม่ใช่เหรอ
มันก็หมุนตามล้อมันนี่แหละ
หมุนตามล้อมัน
หมุนตามล้อมัน
ต้องวิ่งดูถึงจะรู้
ถ้ามันหอนก็ใช่ ได้ยินแต่เสียงยางเนี่ยงง <laughs> นะครับคลิปนี้ก็บายแล้วครับสวัสดีครับ